เครื่องหมายรับรองคุณภาพต่างๆ ย่อมแสดงให้เห็นถึงการยกระดับผลิตภัณฑ์ให้มีมาตรฐาน พร้อมที่จะก้าวสู่ระบบตลาดที่กว้างขวางมากขึ้น ที่สำคัญค่ะ เครื่องหมายรับรองคุณภาพสินค้า ยังเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้สินค้าได้รับความไว้วางใจจากผู้บริโภค โดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าจากวิสาหกิจชุมชนค่ะ การจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชน เป็นจุดเริ่มต้นของกลุ่ม หรือองค์กรที่ผลิตสินค้าชุมชนค่ะ เพราะการจดทะเบียนสินค้าดังกล่าว หมายถึงการรับรองสถานะในการรวมกลุ่มกันของวิสาหกิจชุมชน สามารถขอการส่งเสริมและสนับสนุนจากคณะกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ค่ะ โดยการขอจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนนั้น ธุรกิจสามารถทำได้ดังนี้ค่ะ เริ่มต้นด้วยการตรวจสอบคุณสมบัติของวิสาหกิจชุมชนก่อนค่ะ โดยวิสาหกิจชุมชนจะต้องเป็นกิจการที่ก่อให้เกิดการพัฒนาและแก้ปัญหาของชุมชน มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างรายได้และการพึ่งพาตนเอง ที่สำคัญนะคะ ต้องเป็นกิจการที่ไม่ขัดต่อหลักกฎหมายค่ะ สำหรับการเตรียมตัวเพื่อขอจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนนั้นทำได้ดังนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกต้องมีชื่อวิสาหกิจชุมชน พร้อมสถานที่ตั้งก่อนค่ะ ขั้นที่ 2 มีผู้แทนที่ได้รับมอบหมายจากกลุ่ม พร้อมนำหลักฐานสำเนาบัตรประชาชนและทะเบียนบ้าน ขั้นที่ 3 มีรายชื่อที่อยู่ของสมาชิกในกลุ่มค่ะ และขั้นที่ 4 มีรายละเอียดกิจกรรมกลุ่มที่แสดงให้เห็นว่ามีการรวมกลุ่มกันจริง ตามคุณสมบัติของการจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนค่ะ เมื่อตรวจสอบคุณสมบัติต่างๆ พร้อมแล้ว ก็สามารถไปยื่นคำขอจดทะเบียนได้ที่สำนักงานรับจดทะเบียน และศูนย์บริการถ่ายทอดเทคโนโลยีประจำตำบลค่ะ หลังจากที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนแล้วสำหรับผลิตภัณฑ์ที่เป็นอาหาร พระราชบัญญัติอาหารพุทธศักราช 2522 กำหนดให้ผู้ประกอบการต้องยื่นขอจดทะเบียนอาหารและยา หรือขออย.จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาค่ะ เนื่องจากเครื่องหมายอย.เป็นปัจจัยหนึ่งที่ผู้บริโภคส่วนใหญ่นำมาเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจซื้อผลิตภัณฑ์ค่ะ เครื่องหมายฮาลาลยังเป็นอีกเครื่องหมายหนึ่งที่ผู้ประกอบการจำเป็นต้องยื่นขอจากสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด เพราะเมื่อการเปิดประชาคมอาเซียนในปี 2558 กลุ่มผู้บริโภคชาวมุสลิมจะกลายเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน เครื่องหมายฮาลาลจึงเป็นเสมือนใบเบิกทางสู่ตลาดอาเซียนค่ะ
ถ้าเผื่อเรามองในขณะนี้นะครับเศรษฐกิจของฮาลาลเนี่ยมันมีความหลากหลาย ถ้าเผื่อเรามองในแง่ของธุรกิจอันนี้สิ่งที่นำในขณะนี้คือเรื่องของธุรกิจอาหารในด้านฮาลาลแล้วก็มีเรื่อง การให้บริการเช่นโรงแรม โรงพยาบาลแล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของธนาคารอันนี้มีในวิถีชีวิตของมุสลิมอันนี้เป็นเรื่องของแล้วก็งั้นเรื่องฮาลาลนี่เป็นธุรกิจที่ใหญ่เป็นแบรนด์ที่น่าจะเป็นใหญ่ที่สุดในโลกในขณะนี้นะครับ ฉะนั้น ถ้าเผื่อเรามองเรื่องของธุรกิจฮาลาลที่เป็นเรื่องของอาหารนะครับ คือถ้าเผื่อเรามองทั่วไปประเทศที่เป็นมุสลิมไม่ใช่ผู้ผลิตอาหารฮาลาลใช่ไหมครับ แต่คนที่ผลิตอาหารฮาลาลไม่ใช่ประเทศมุสลิมนอนมุสลิมการรับรองฮาลาลนี้ตามพรบคือบทบาทของการอิสลามคือเครื่องหมายฮาลาลแต่ศูนย์วิสาหกิจเป็นตัวสนับสนุน support ในเรื่องของฮาลาลที่ให้ฮาลาลที่มีคุณภาพถ้าเผื่อได้เครื่องหมายฮาลาลจากประเทศไทยแล้วก็มีการวางระบบฮาคิวด้วยแล้ว ก็ได้ฮาลาลนี้รับรองว่า คุณจะได้บริโภคอาหารฮาลาลที่ถูกต้องตามบทบัญญัติอิสลามแล้วก็ปลอดภัยตามมาตรฐานสากลในกรณีที่ว่าถ้าติดเครื่องหมายฮาลาลแล้วก็จะเพิ่มมูลค่าของอาหารสูงขึ้น นะเพราะอาหารฮาลาลอย่างที่บอกว่าไม่ใช่แค่มุสลิมนอนมุสลิมก็สามารถที่จะบริโภคได้นะครับอันนี้งั้นการที่จะทำให้ฮาลาลของเรามีคุณภาพก็เป็นสิ่งที่เชื่อถือให้กับคนทั่วโลกได้ว่าคุณสามารถบริโภคอาหารฮาลาลที่มาจากประเทศไทยแล้ว คุณจะปลอดภัยและคุณจะมีพัฒนาการทั้งร่างกายและก็จิตวิญญาณนะครับ
เครื่องหมายรับรองคุณภาพสินค้าไม่ว่าจะเป็นการจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชน เครื่องหมายอย.หรือเครื่องหมายฮาลาลล้วนเป็นสัญลักษณ์ของการยกระดับสินค้าเพื่อเตรียมพร้อมก้าวสู่ตลาดที่กว้างขวางขึ้นทั้งในและต่างประเทศ เพราะเครื่องหมายเหล่านี้เป็นเครื่องรับรองความปลอดภัยและเป็นปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจซื้อสินค้าของผู้บริโภคได้เป็นอย่างดีค่ะ